ตอนนี้ผม กับตอนนั้นตอนนี้เออเอ้ย
นี่คือ จี ที เอสาม
สับ ใช่ ผมโหลดมาจากโฟร์แชร์นะครับ แล้วนี้ พอผมเริ่มมาเดี๋ยวผมจะมาทำ ทำภารกิจเลยนะครับแล้ว คุณต้องขับให้ดีๆอ่ะให้รถคว่ำไปทางซ้ายทางขวาครับถ้าจะเล่น เริ่มอย่าเสียงดังนะเบาๆนะคราวนี้พี่ให้อภัย โอเค อย่างนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เพื่อนกับเราตาย ให้ขับไปดีๆมันจะมีจุดสีม่วงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณขับไปเฮ้ยอย่าบัง เงียบ นี่ครับ อย่าให้ฟันขึ้นนะครับ ฟันขึ้นหน่อยๆถือว่าไม่เป็นไร
เพราะเราคือ ชาวร็อก
ลกบันพอง
รถบันเทิงเว้ย
เออ
เอ๊ะ หลบเด้
พี่อย่าล็อกจัดภารกิจยังไม่ทำเราขับรถเล่นทั้งวัน
อืม
ไปหารถเท่ๆมา
อ๋อรถรถที่มันขับเร็วๆใช่
อืม น้องไปดิ
ไม่อะจะทำกิจ จะทำกิจ ถ้าไม่ได้บ้านมันก็ไม่ดีอะ โอเค
นี่เป็น จี ที เอ สามฮะ สามารถหาหารถได้ใน โฟร์แชร์
เออผมบอกไปแล้วแต่กล้องอย่าเรื่องมาก
คือตากล้อง
เพลงล็อกเกอร์จัดนะฮะ
มันไม่สมจริงไอ้ตรงที่
เออ มันมีบ้านตัวเองให้เข้าบ้านไปก่อนดูไป
นี่นะครับ ต้อง
ไปไปทำรถให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ย ปิดแล้วเปิดใหม่แม่ง ขอโทษนะครับที่ผมต้อง เมื่อกี้ผมเกิดบั๊กแล้วนี้ตากล้องเขาคิดตัดสินใจด้วยตัวเอง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะตัดสินใจอย่างนี้ ผมก็ปล่อยให้เขาตามใจสบายใจไปอย่างนั้นอะ แค่ปิดแล้วเปิดใหม่ก็ นี่ครับ
ไม่ได้ดัง
เดี๋ยวพวกผม
บางทีอ้างจะเป็นควาย
นี่พวกผมมา นี่บ้านเพื่อนบ้านตัวเพื่อนผมเอ่อตัวตัวเพื่อนเราอะ ให้ไอ้นี่มานะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ
สอนวิธีการโหลดไปเลยทีเดียวจบ
โอเค เพื่อนแม่งไม่โดนล้างด้วย
เออวิธีการดาวน์โหลด จี ที เอ สาม ได้ก็เข้าไปในโฟร์แชร์แล้วพิมพ์ว่า จี ที เอ สาม
เออ
แล้วเราก็กดค้นหาไป
ความท้ายทาง
แล้วมันก็จะมีอันแรกให้ขึ้นให้กดเข้าไปเลยในอันแรกใน จี ที เอ สาม ในโฟร์แชร์นั่นเอง
ที่ ตัวแรกมันจะเป็น ตัว A หรือตัวอะไรสักอย่างนี่แหละครับที่คำหลังมันจะแบบสั้นๆหน่อย
เข้าไปใน จี ที เอ สาม พอเข้ามาถึงก็โหลดอันแรกแม่งเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็พอเราโหลดเสร็จก็ออกมาเราโหลดเสร็จก็เข้าไปในไฟล์ส่วนตัว
เอ เจ็บ
แล้วหลังจากนั้นเข้าไปในดาวน์โหลด แล้วกด ติดตั้ง แล้วมันก็จะกดว่าแล้วมันก็จะเขียนว่าติดตั้งสำเร็จแล้ว แล้วก็กดตกลงไป แล้วคราวนี้ก็เข้ามาในเกมมันก็ต้องรอโหลดสักครู่
แต่เครื่องผมจะแบบไม่ค่อยมีเกมอะไรเยอะมาก มันก็จะทีเดียวปู๊ดแต่
เร็ว
แต่ประมาณ
แต่ทำไม
แต่ถ้าเครื่องใครเร็วก็โชคดีนะครับ เวลาต้องไปลองโหลดเกม ถ้าคุณโหลดเกมแล้วมันเร็วก็คือจะเครื่องจะเครื่องแบบเร็วเหมือนผม ก็คือถ้าเอามาอันนี้ มันจะรอนานมากเครื่องอื่นๆ แต่ถ้าเป็นของผม มันก็จะ ทีเดียวตืดตืดตืดเสร็จเลย โอเค ตัดคลิปมั้ง โอเค ตอนนี้ผมก็
หลังวิ่ง
มา หารถสวยๆสักคัน และแถมแบบเร็วๆอ่ะ ตอนนี้ผมจะไม่ทำภารกิจ อีรถเที่ย เฮ้ย มึงด่ากูว่าเบบีใช่ไหม โลอย่า ไม่ไว้ใจแน่ถ้าใครด่ากูว่าเบบี
ครับ จบเลยจบ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะจบ เพราะตากล้องเขาแบบ ขี้เกียจถ่ายอ่ะ
น่าเบื่อตายอยู่แล้ว ก็จบคลิปไป เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาสอนพอนี้มาสอนแบบรีวิวเกม จี ที เอ สาม โหลดได้ทางโฟร์แชร์โหลดฟรี
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคุณ
โฟร์แชร์ก็หาโหลดได้ใน Play Store นั่นเอง
คุณ คุณต้องมาลองมาตรงนี้ครับ คุณก็จะเจอเงินปึกหนึ่ง
วิธีการนะก็วิธีการดาวน์โหลดโฟร์แชร์ก็เข้าไปใน Play Store เขียน
กระโดดแม่งกระโดดแม่ง
ซี เอสเอช กดค้นหาไป แล้วจากแล้วก็กดตั้งดาวน์โหลด หลังจากนั้นพอเข้ามามันก็จะ ให้มีล็อกอินอ่ะ คุณก็สมัครข้อมูลไป หลังจากสมัครเสร็จก็พิมพ์ จี ที สาม โหลดที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลย หลังจากวันนี้เออ
กัปตันในยิ้มเห็น
ก็ต้องลาลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ
โอเค